สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ที่สุดในชีวิตคือ ความคิดของตัวคุณเองค่ะ และสิ่งที่คุณควรทำคือ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูปิ๊งเจ้าหญิงแห่งครูค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า ความทุกข์ในตัวของคุณที่มันเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์เครียดนะคะ สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วล้วนเกิดขึ้นมาจาก ความคิดที่อยู่ในหัวสมองของคุณทั้งสิ้นค่ะ และสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำ ควรทำและต้องทำคือ การ กลับมาโฟกัสและควบคุมความคิดของคุณให้เป็นไปใน แง่บวก เชิงดีนะคะ เชิงบวกนะคะ ในแง่ดีนะคะ สิ่งที่คุณทำได้คือการเปลี่ยนระดับความคิดของคุณให้เป็นความคิดที่ดี ตั้งแต่ระดับจิตใต้สำนึกค่ะ คุณได้ยินไม่ผิดนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตมนุษย์ค่ะ เรามีจิตสำนึกนะคะ ที่ส่งพฤติกรรมการกระทำของเราภายนอกให้เกิดขึ้น เราเรียกว่าจิตสำนึก นี่เป็นส่วนของ 5% จาก 100% แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ค่ะ แท้ที่จริงแล้วค่ะ คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวคุณ ที่เราเรียกกันว่าจิตใต้สำนึก นะคะ จิตใต้สำนึกส่ง ทุกอย่างให้เป็นคุณภายนอกค่ะ คือภายในส่งภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้การกลับมาโฟกัสระดับความคิดของคุณตั้งแต่ระดับจิตใต้สำนึกหรือภายในค่ะ ด้วยการทำยังไงคะเพื่อนๆ โฟกัสความคิดของคุณฝึกค่ะ ต้องฝึกนะคะ เรื่องนี้ต้องฝึกค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองคิดลบมากๆนะคะ ต้องฝึกตัวเองนะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆนะคะ ด้วยเทคนิคหนังยางล้างใจค่ะ คุณสามารถใช้เป็นหนังยางแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่นี่นี่ นี่คือหนังยางมัดผมของผู้หญิงนะคะ คุณสามารถมาใส่ไว้ที่ข้อมือนะคะ มันจะเป็นเส้นพอดีนะคะ ที่คุณจะไม่รัดแน่นเกินไปจนเลือดไม่เดิน แล้วก็ไม่หลวมเกินไป วิธีการคือ ถ้าคุณอยากรู้ ติดต่อที่ inbox เพจ Facebook ค่ะ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ ปิ๊งจะบอกคุณว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องตั้งใจเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตของคุณค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองคิดลบในเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ให้คุณหลังจากที่ใส่หนังยางไว้ที่ข้อมือใช่ไหมหนังยางแบบนี้นะคะ หนังยางมัดผมเนี่ยนะคะ ใส่ไว้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่คิดลบค่ะ ให้คุณดีดหนังยางนี้กับตัวเองทันที เปี้ยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดลบค่ะ แล้วคุณดีดทันที และหลังจากนั้นค่ะ ให้คุณเปลี่ยนโฟกัสหรือความคิดในหัวของคุณ ให้เป็นความคิดในแง่บวก คิดในแง่บวกคิดง่าย ๆ ค่ะ เรื่องที่คุณต้องทำคือ การมองหาสิ่งที่คุณอยากขอบคุณและควรต้องขอบคุณในชีวิตนี้ค่ะ การมีสิ่งดีๆของคุณมากมายที่คุณได้รับ คุณต้องมองมันให้เห็นและขอบคุณออกมาให้ได้ เช่น ขอบคุณที่วันนี้คุณยังได้มีชีวิตอยู่อีกวันหนึ่ง นะคะขอบคุณที่วันนี้คุณยังได้หายใจ ขอบคุณที่วันนี้มีอากาศสะอาดให้คุณได้หายใจ ขอบคุณที่วันนี้คุณมีคนรักอยู่รอบตัวคุณ ขอบคุณที่คุณตื่นเช้ามาก็มี คนที่ดีอยู่ข้างกายคุณ คนที่คุณรักอยู่ข้างกายคุณ มีเรื่องต่างๆอีกมากมายที่คุณสามารถขอบคุณได้ในชีวิต และปิ๊งจะบอกคุณว่า เคล็ดลับคือ ยิ่งคุณขอบคุณรู้สึกขอบคุณได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้รับสิ่งดีๆ มากขึ้นเท่านั้นในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่คิดลบค่ะ เอาไปฝึก เอาไปเรียนรู้และเอาไปลงมือทำ ถ้าคุณทำสิ่งที่ปิงพูดนี้ได้ต่อเนื่อง 21ถึง30 วันขึ้นไป คุณ จะพบกับความมหัศจรรย์ใหม่ของชีวิต นั่นคือผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงค่ะ ด้วยรักค่ะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ปิงไปแล้วกับครูปิ๊งเจ้าหญิงแห่งครู สวัสดีค่ะ